วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่กับตัว TOYOTA CAMRY คันนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนปี 19 ราคาดีแน่นอนนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวโฉมนิวแบบนี้นะครับ เป็นตัวน้ำมันล้วนแบบนี้ผมไม่ได้ขายราคาแบบนี้แน่นอนณวันนี้จัดให้แบบพิเศษเลยนะครับ รายละเอียดตัวรถบอดี้โครงสร้าง ผมรีวิวให้ละเอียดยิบเช่นเดิมนะครับ รายละเอียดราคาเรทผ่อนจะเป็นอย่างไรตามไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสายรถ Camry ผู้บริหารทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมวุฒิพอออโต้ก็อยู่กับรถ Camry มือ 2 คันนี้ต้องยอมรับครับว่าเป็นสีขาวและเป็นคันที่ราคาค่อนข้างดีที่สุดตั้งแต่ที่ขายมานะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวโฉมหน้าใหม่แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง 2.0 เนี่ยนะผมขายกันอยู่ราคาเลทนะครับ 700,000 กว่าเรียบร้อยนะฮะ7กว่าเลย 729 739 แต่ณวันนี้ที่ผมวุฒิเอามาให้ลูกค้าได้รับชมเนี่ยราคาดีครับ คันนี้เลทผ่อนแค่เดือนละ 12,000 บาทเท่านั้น กับราคาค่าตัวตั้งขายเพียงแค่ 689,000 ฟังราคาไม่ผิด ขายให้ลูกค้าราคานี้เลยนะครับ 689,000 แถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกด้วยนะครับ 1 ปีเต็มๆฟรีๆเลยนะครับ ลูกค้าใครที่แบบกำลังสนใจ Camry มือ 2 สีขาวนะตัวน้ำมันล้วนนะครับ ประวัติดีๆแบบนี้นะครับ ดูคลิปนี้ให้เลยนะให้จบนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าผมรีวิวให้แบบละเอียดครบถ้วนแน่นอนนะครับ อันนี้คือป้ายราคานะผมให้ลูกค้าดูแบบชัดเจน นี่นะครับ 689,000 นะครับ ผมเป็นทีมงานเซลล์โดยตรงนะครับ ไม่ใช่นายหน้าขายรถ ฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้บวกราคาเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ให้ลูกค้าดูราคานะเป็นเอกฉันท์ได้เลยตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับรุ่นนี้ป้ายแดงราคาอยู่ที่ 1,455,000 บาท ก็ถือว่าราคาเนี่ยถูกหายไปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับใครที่กำลังหา Camry มือ2นะครับจัดได้เลยนะครับ 689,000 เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรื่องของตัวรายละเอียดตัวรถกันบ้างครับ อันดับแรกครับ ตัวรถออกห้างล้านกว่าไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยแบบนี้ สวยงาม หน้าเลนใสมากคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวแต่อย่างใด นี่เลย นะครับ เหลี่ยมสันนะครับกันชนนะครับ แก้มหน้านะครับ แนบเนียนสนิทกับตัวรถแบบนี้นะครับ ไม่อ้าไม่เผยอนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะแก้มหน้าซ้ายขวามาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามถ่าย scope ให้ดูอย่างช้าๆชัดๆ ให้ลูกค้าได้เห็นรายละเอียดของตัวบอดี้ตัวรถนะครับว่าสีเนี่ยสีสวยมากสีเต็ม 100% นะครับ ซึ่งลูกค้าได้ไปในราคานี้ลูกค้าไม่ต้องไปเก็บงานนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องเนี่ยลูกค้าไม่ต้องแล้ว นะครับราคานี้ผมดูแลให้ครบจบทุกอย่างนะครับแอร์เย็นเพียงเพราะเบาะนุ่มแถมรับประกัน warranty ให้อีกรับประกันว่าซื้อไปยังไงก็สบายใจอย่างแน่นอนนะครับล้อแม็กมากับยางดันลอปคุณผู้ชมแม็กเดิมแท้ขนาด5รูยางปี 23 นะครับตัวแม็กจะเป็นแม็กอลลอยขอบ 16 นิ้วนะครับมากับยางสเปค 205/65 นั่นเองขอบ 16 นะครับได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเรียบร้อยนะครับระบบเบรก ABS โหมดเสริมแรงเบรกโหมดกระจายแรงเบรกมีมาให้ครบเลยนะครับอุปกรณ์การช่วยเหลือนะครับตามมาตรฐานรถญี่ปุ่นนั่นเองนะครับระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมแน่นอนนะครับกระจกนะครับ เบิกติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะครับสตาร์ทแป๊บเดียวคุณผู้ชมดูฮะไอน้ำขึ้นเลยนะครับรับประกัน warranty ให้เลยว่าแอร์เย็นแน่นอนแบบนี้ นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับมี blind spot มาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับมือจับประตูโครเมียม นะครับภายในสวยครับแอร์เย็นจัดนี่นะครับด้านในเป็นสีดำสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีช้ำนะครับ คอนโซลตรงกลางสวยงามคุณผู้ชมดูฮะรายละเอียดสวยครบถ้วนมีไฟ ambient light นะครับ ติดครบปกติ นะครับแอร์เย็นมากนะครับส่วนตัวโครงสร้างเดี๋ยวคุณผู้ชมสงสัยว่าเฮ้ย ทำไมวุฒิขายให้ราคานี้นะครับรถเกิดอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนผมรับประกันให้เลยคุณผู้ชมนะครับถ้ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไม้นี่ครับผมซื้อคืนทันทีนะรับประกันให้เช่นเดิม นะครับซื้อคืนแน่นอน นะฮะมาหาผมก็มาง่ายด้วยนะผมอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะถนนสุวินทวงศ์นะครับก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะวันไหนลูกค้าต้องการจะเข้ามาดูรถเนี่ยทักทายสอบถามหาผมก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูรถทดลองขับนั่นเองนะครับแผ่นตัวสครับเพจนะครับอยู่ครบสมบูรณ์นะครับเบิกใหม่ๆแบบนี้นะครับริ้วรอยต่างๆไม่มีนะครับแผ่นเพจเดิมแท้ปี 19 นะครับสติกเกอร์คำเตือนมก.อยู่ครบสมบูรณ์น็อตไม่มีขยับแน่นอน นะครับผมรีวิวให้ค่อนข้างละเอียดนะครับสำหรับใครที่แบบอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้ไม่สะดวกมาดูรถนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลย นะครับ หมอนนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับสวยงามนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติครบถ้วนแน่นอน นะครับ นี่เดินหน้าถอยหลังนะครับขึ้นลงแล้วก็ปรับเอนเบาะ นะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างทุกฟังก์ชันอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาด้านหลังกันบ้างครับ แผงประตูหลังสวยงามนะครับผ้าม่านอยู่ครบ นี่ แบบนี้นะครับตัดด้วยสีดำนะครับเป็นโนแบ็กหรือว่าดำเงานั่นเองสวยงามกระจกออโต้ไฟฟ้าใช้งานได้ครบถ้วนครับมีไฟสองเท้านะครับล็อกเด็กใช้งานได้ปกติไม่แตกไม่หักนะครับ อ่ะสปอตเป็นอาร์คชัดเจนครับสเปคเดิมโรงงาน นะครับ รอยคีบโรบอทเดิมโรงงานอยู่ครบครับแบบนี้การันตีได้เลยว่ารถไม่เคยอาบทำสีแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างจะเป็นของเดิม นะครับขออนุญาตนะคุณผู้ชม ทำไปเก็บไปแล้วกันนะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย สักครู่นะครับ อ่ะประมาณนี้ส่วนภายในนะครับเบาะแถวหลังก็เป็นสีดำสวยงามสะอาดแบบนี้ครับ ที่เท้าแขนอ่ะผมเปิดให้ดู นี่ครับที่เท้าแขนก็ใช้งานปกตินะครับไม่มีชำรุดฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับมาพร้อมกับตัวแอร์หลังมีมาครบถ้วนนะครับแอร์เย็นรอบคันแน่นอนนะครับด้านล่างมีพอร์ตชาร์จ USB 2.1 แอมป์มีมาให้2จุดด้วยกันเอาไว้ใช้งานด้านท้ายได้เลยสบายชิวๆนะครับส่วนด้านท้ายนะครับไฟท้ายสวยงามครับเป็น LED Light Guiding นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Toyota นะ Camry หรือว่าตัวรุ่น 2.0G นั่นเองนะครับรายละเอียดสวยครบถ้วนสะอาดนะครับตามซอกตามมุม นะครับได้เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังเนี่ย4จุดด้วยกัน นะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังแล้วเรียบร้อยแบบนี้สวยน่าใช้มากๆนะครับเปิดท้ายออกมานะครับมาดูโครงสร้างกันต่อครับ ด้านท้ายน็อตเดิมๆคุณผู้ชมนะครับไม่ถอดไม่ขยับ นะครับรถไม่เกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับ ยิ่งฝาท้ายเนี่ยยิ่งดูง่ายเลยนะครับถ้ายิ่ง น็อตเนี่ยฝั่งนี้ไม่ถอดเนี่ยฝั่งนู้นไม่ต้องไปดูเลยนะครับมันไม่มีถอดแน่นอนนะครับส่วนด้านท้าย พื้นที่เก็บของสัมภาระค่อนข้างกว้าง นะครับใส่กระเป๋าเดินทางได้ค่อนข้างหลายใบ นะครับ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีในส่วนของตัวประแจแม่แรงยางอะไหล่อยู่ให้ครบสมบูรณ์คันนี้ นะครับสวยครบ ยางอะไหล่คุณผู้ชมนี่ฮะมีครบเป็นล้อแม็กเรียบร้อยนะครับซีลทางมะพร้าว นี่ของเดิมโรงงานทุกอย่างทั้งหมด นะครับได้ไปใช้ยังไงก็สบายใจครับรถเดิมแบบนี้ ใช้ยาวๆนะครับ มาดูที่ ด้านขวาตัวรถกันบ้าง นะครับขวารถก็เดิมๆนะครับเฉดสีเดียวกันหมดนะครับไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นนะไม่มีด่างนะครับสีเดียวสีเดิมรอบคันเดินตรวจสอบเช็คได้เลยนะครับล้อแม็กนะก็เดินตรวจสอบให้แล้วเรียบร้อยทั้ง4วงไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทแต่อย่างใด นะครับ มาดูแผงประตูกันต่อครับหลังขวาผ้าม่านมีครบกระจกออโต้ล็อกเด็กมีมาสวิตช์ใช้งานปกติ ครบครับ ไฟสองเท้าติดปกติครับเพจมีมาครบ นะครับสปอตเม็ดอาร์คให้ดูเหมือนเดิมครับ ชัดเจน นะครับ รอยคีบ robot อยู่ครบครับ แบบนี้เลย นะครับแล้วก็ด้านหน้าครับ กุญแจเนี่ยจะเป็น keyless แล้วเรียบร้อยนะครับมือจับประตูก็เป็น keyless เรียบร้อยนะครับแผงประตูด้านหน้าครับสวยงามไฟสองเท้าติดครบปกตินะครับ ปุ่มควบคุมนะครับคอนโซลนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับขึ้นลงนะครับก็ออโต้ทั้ง4บานอย่างที่ได้เรียนแจ้งไปนะครับมีเบาะก็เป็นเบาะแบบ Memory Seat นะครับปรับเซตได้นะครับกระจกปรับไฟฟ้าได้ นะครับดูฮะเบาะหนังปรับได้8ทิศทางนะครับขึ้นลงซ้ายขวาใช้งานได้ครบปกติ นะครับ นี่ ปรับขึ้นลงนะครับปรับเอนเบาะ นะครับก็ใช้งานปกติแล้วก็ปรับหนุนหมอนก็สามารถใช้งานได้ปกติครบถ้วนทุกฟังก์ชันอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาพวงมาลัยนะครับเดิมๆ3ก้านแบบ multifunction แบบนี้นะครับก็ ตัวนี้คุณผู้ชมผมชอบมากเลยนะมันสามารถสั่งการด้วยเสียงได้แบบนี้ เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้แบบนี้ นะครับสวยครบน่าใช้ออปชั่นจัดเต็ม นะครับเครื่องไมล์คันนี้ใช้งานอยู่ที่ 190,000 กิโลรับประกัน warranty เครื่องยนต์นะครับเกียร์ให้ครบใช้งานยาวๆนะครับขายให้ในราคาเบาๆนะครับจอกลางนะครับ touch screen วิทยุบลูทูธนะครับ FM AM ก็ใช้งานได้ครบปกติครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเรื่องของระบบแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะฮะ แสดงผลแบบ LED มีตัวเลขบ่งบอกอุณหภูมิชัดเจน นะครับปรับแรงลมได้ control ได้ทุกอย่างแบบนี้สวยครบครับถัดมาด้านล่างครับ นี่ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัว <coughs> power outlet นะครับ12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับพอร์ตชาร์จ USB AUX มีมาให้ใช้ผมว่าเพียงพอเลยนะคันนี้ นะครับพอร์ต USB เนี่ยนะครับในรถอ่ะเดิมๆนี่ให้มาเนี่ย3จุดด้วยกันคุณผู้ชมนะผมว่ามันก็ เยอะนะพอสมควรเลยตั้งแต่รถมาเดิมๆแบบนี้ นะครับแล้วก็ มี wireless charger นะครับหรือว่าที่ชาร์จไร้สายมีมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์เดิมๆนะครับขออภัยกล้องกระตุกนะคุณผู้ชมสายเข้านะลูกค้าโทรมาแน่เลย นะครับ กล้องมองหลังติดครบปกตินะครับปรับได้2มุมมองนะครับเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้าใช้งานได้ปกติครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมด นะครับคอนโซลกลางไม่ช้ำแล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับมีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนให้แบบเป็นออโต้ไฟฟ้าแบบนี้ด้วยครบถ้วน นะครับ ในส่วนของตัวใส่แว่นตาใช้งานปกตินะครับ ฟืนไฟส่องแผนที่นะครับมีมาให้ครบ นะครับแล้วก็นี่ฮะ ผ้าม่านบังแดดนะครับด้านหน้านะครับเปิดปุ๊บไฟติดปั๊บปกติใช้งานครบถ้วนครับ ด้านนี้ครับ นี่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าได้เนาะนี้เราคงไม่ต้อง test กันนะอีกหนึ่งสำคัญที่อยากจะให้ดูเลยคือในส่วนของตัวห้องเครื่องครับว่าสภาพจะเป็นอย่างไรตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องติดปกติ นะครับแล้วก็ รอบเครื่องนะครับจะเร่งอยู่ประมาณปกตินะประมาณ6 ถึง 700 รอบต่อนาทีแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดแอร์ปกติเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีการสั่นสะดุดสวิงหรือว่า สถานหรือว่า เรื่องของตัวยางแท่นเครื่องเนี่ยมันสั่นสะดุดอะไรยังไงไหมเดี๋ยวเราพาดูกันเรียวๆเลยนะครับคลิปช่องผมสดๆนะครับดูจบเข้าใจได้ง่ายๆนะครับอ่ะโครงสร้างครับ ฝากระโปรง นะฮะรูระบายต่างๆ ก็มีมาให้เห็นชัดเจน นะครับ ก็คันนี้ก็มีการ เก็บรายละเอียดนะครับ เรื่องของตัวขัดเคลือบสีมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย ฉะนั้นลูกค้าก็ได้รถไปเนี่ยนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม นะครับ ใช้ยาวๆนะครับเบ้าหัวโช้คเดิมๆนะครับ รูระบายต่างๆ กลมสวย นะครับ คานนงคานหน้าไม่มีริ้วรอยนะครับ มาดูฝั่งซ้ายกันบ้าง นะครับ คานคัสซีรอยซีลต่างๆ เดิมๆโรงงานทุกอย่างทั้งหมด นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเครื่องยนต์เป็น 2.0 นะครับ ไม่มีการรั่วไหลซึมของตัวประเก็นฝาวาล์วนะครับ น้ำมันเครื่องต่างๆ ไม่มีไหลเยิ้มนะครับ ทุกอย่าง part เดิมโรงงาน ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาคุณผู้ชมดูฮะ ไม่มีควันไม่มีไอรายละเอียดเดิมสมบูรณ์ แบบนี้เลย สวยครบจบนะครับคันนี้กับราคาเพียงแค่ 689,000 ผ่อนเริ่มต้น 12,000 เท่านั้น ยิ่งลูกค้ามีประวัติเครดิตเนี่ยคุณผู้ชมออกรถ0 บาทนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับหากใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถกับผมนะครับได้ที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ 091-027-2415 นะครับเบอร์โทรผมสามารถ add ไลน์ได้หรือว่า add บ้านเขียวได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครใจร้อนโทรเข้ามาได้เลย นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ผมอยู่ติดกับถนนเสรีถนนสุวินทวงศ์นะครับ ตรงข้ามนะครับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะครับ มาง่ายนะครับ ใครจะมาดูรถนะครับ ติดต่อหาผมมาก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูรถทดลองขับ แล้วก็พาเรื่องของจัดไฟแนนซ์นั่นเองนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นรถแคมรี่รุ่นไหนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชมสวัสดีครับ